ไอ ทีประจำบ้านสวัสดีครับ มาดูวิธีใช้ Smart Plug เป็นเบรกเกอร์นะครับ Smart Plug ที่รู้สึกว่าทำเป็นเบรกเกอร์แล้วโอเค ตัดเร็วตัดตรงมากที่สุดก็คือยี่ห้อ Sonoff นะครับ ผมมีมาแนะนำสองตัวคือ SONOFF เอส สามสิบเอ็ด แล้วก็ SONOFF เอส สี่สิบ นะครับสำหรับการใช้ Sonoff เป็นเบรกเกอร์เอาไว้กรณีที่เราเสียบปลั๊กในครัวปลั๊กพ่วงที่มีอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะแล้วอุปกรณ์แต่ละอย่างกินไฟทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหม้อทอดกระทะไฟฟ้าเตาไฟฟ้าซึ่งกินไฟรวมกันแล้วมันจะเกินสายไฟเกินเต้ารับเกินปลั๊กพ่วงนะครับก็เลยแนะนำว่าควรจะมีเบรกเกอร์สำรองก่อนที่สายไฟจะละลายหรือจะใช้ไฟเกินเราสามารถควบคุมการใช้กำลังไฟฟ้าหรือใช้กระแสไฟฟ้าด้วย Sonoff นะครับสำหรับการตั้งค่าเดี๋ยวผมจะตั้งค่าแล้วทดสอบให้ดูนะครับ ตัวนี้ผมใช้ เอส สี่สิบ ก่อนซึ่ง เอส สี่สิบ เราสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าได้ หรือพูดง่ายๆก็คือเบรกเกอร์พกพานั่นเองนะครับ ตอนนี้ smart plug พร้อมใช้งานนะครับเราสามารถควบคุมผ่านมือถือได้ ผมจะใช้ไดร์เป่าผมตัวนี้ในการทดสอบนะครับตอนนี้มาดูว่าไดร์เป่าผมของเรากินไฟขนาดไหน สามร้อยห้าสิบสอง วัตต์นะครับ แล้วเปิดเร็วกินไฟที่หกร้อยเก้าสิบสี่ วัตต์ นะครับ ผมจะสมมุติเหตุการณ์นะผมจะตั้ง limit ไว้ที่ห้าร้อยวัตต์นะครับ เทียบเคียงกับปลั๊กพ่วงทั่วไปที่เราจะใช้ในครัวกับอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับถ้าเกิดเราใช้งานทั่วไปปลั๊กพ่วงจะรองรับได้ประมาณ สองพันสามร้อย ถึง สองพันห้าร้อย วัตต์ถ้าเกิดคุณใช้เกิน บางรุ่นตัดไฟได้บางรุ่นฟิวส์ขาดบางรุ่นเบรกเกอร์ตัดนะครับแต่เพื่อความปลอดภัยคุณสามารถที่จะล็อกกระแสไฟหรือกำลังไฟด้วย Sonoff ตัวนี้ได้นะครับ ผมจะล็อกไว้ที่ห้าร้อยเพื่อทดสอบให้ดูนะครับ หลายๆท่านที่ยังไม่เคยใช้อาจจะประยุกต์ตรงนี้เพื่อความปลอดภัยได้ผมล็อกไว้ที่ สามพัน ก่อนหน้านี้ ซึ่งผมจะเปลี่ยนเป็นที่ห้าร้อยนะครับ โอเค หลายๆท่านที่เป็นช่างไฟที่เขาใช้ Sonoff อยู่แล้วเขาก็บอกว่าตัวเนี้ยเป็นเบรกเกอร์ดีๆนี่เองนะครับซึ่งเขาจะมีการตัดค่อนข้างเร็วตัดที่ควบคุมที่วงจรไฟฟ้าด้วยนะครับไม่ใช่ให้เงื่อนไขถึงแล้วค่อยตัดแต่ตัวเนี้ยตัดที่อุปกรณ์นะครับ ลองมาดูผมจะเปิดทดสอบที่เบอร์หนึ่งนะครับ อยู่ที่สามร้อยห้าสิบวัตต์ เบอร์สองนะ อ่าเร็วไหมครับตอนนี้ Sonoff เอส สี่สิบ ตัดไฟไปแล้วนะครับดูเหมือนจะค้างสถานะที่หกร้อยเก้าสิบห้าวัตต์ แล้วก็มีการทริปตัดไฟนะครับ โอเค reset กลับมาแล้ว เปิดใหม่ครับ ผมทดสอบอีกรอบ อ่า ตัดอีกแล้วนะครับ หกร้อยเจ็ดสิบ เกิน ห้าร้อย ครับ ทุกอย่างจะเร็วมาก เป๊ะมากนะครับ ก็ลองเอาตัวนี้ไปประยุกต์กับการใช้งานที่ต้องการความละเอียดสูง บางทีอาจจะไฟช็อต spark แล้วบางทีอาจจะมีการจิ้มที่รูของปลั๊กพ่วงพวกนี้ก็ได้นะครับ บางทีป้องกันอันตรายจากเด็กเอาอะไรมาแหย่มาเสียบ หรือโดนน้ำสามารถตัดทันทีครับ ผมทดสอบให้ดูอีกรอบหนึ่ง เปิดนะครับ อ่า เนี่ยครับ โอเค อีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้เบอร์หนึ่งนะครับ สามร้อยเก้าสิบสอง โอเค ตัดไฟแล้ว มันค่อนข้างเร็วครับ พอจะไฟเกินนิดนึง เขาก็รู้ทันทีแล้วก็ตัดเร็วด้วย เร็วมากๆนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่กำลังมองหาอุปกรณ์ที่จะเอามาตัดไฟ เอามาวัดไฟ ดูกำลังไฟใช้เกินให้ตัดในทุกๆกรณี ทุกๆสถานที่แบบปลั๊กพ่วงพกพาไปไหนมาไหนก็ได้ ก็แนะนำสองรุ่นนี้นะครับ หลายๆท่านที่ใช้อยู่แล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานอย่างอื่นได้นะครับ ตัวนี้นะครับ Sonoff เอส สามสิบเอ็ด ส่วนตัวนี้ก็น่าจะคุ้นเคยเป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็น Sonoff เอส สี่สิบ นะครับ ก็หวังว่าตัวนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ คุณสามารถเอาไปปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของคุณได้ เพื่อไม่ให้ไฟลัดวงจรจากสายไฟละลายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วมัน spark แล้วช็อตเกิดไฟไหม้ไอ้พวกนี้ได้นะครับ ก็มาสั้นๆเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ